ประเทศที่น่าจะมีผลต่อมิติเศรษฐกิจนะคะนั่นก็คือเรื่องของเมียนมานะคะคือต้องยอมรับว่าเมียนมาเนี่ยเขามีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในประเทศมาพอสมควรนะคะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเรื่องของกรณีองซานซูจีเนี่ยนะคะเดินทางกลับไปพักที่บ้านพักนะคะออกจากเรือนจำไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่วันนี้อยากชวนคิดก็คือเรื่องของอิสรภาพแล้วก็ความบอบช้ำของเศรษฐกิจเมียนมาที่ได้รับผลกระทบนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์รัฐประหารขึ้น หากย้อนกลับไปค่ะรัฐประหารของเมียนมาเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2021 แล้วนะคะซึ่งถ้านับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ร่วมกว่า 3 ปีด้วยกันนะคะที่รัฐประหารในเมียนมานั้นสร้างความบอบช้ำทางเศรษฐกิจอย่างมากทีเดียวนะคะแล้วก็มีกองทัพเมียนมาที่นำโดยพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายนะคะซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนนี้แหละค่ะที่ทำการรัฐประหารแล้วก็ยึดอำนาจไปทำให้ประเทศเนี่ยเข้าสู่เงามืดของเผด็จการท่ามกลางประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็แลกกับอิสรภาพเพื่อเป็นเดิมพันให้กับชีวิตตัวเองนะคะกระทั่งมีรายงานข่าวร้อนแรงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะที่เราได้ยินกันเนี่ยนะคะก่อนสงกรานต์ก็มีกลุ่มชาติพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็น KNU หรือว่า PDF บุกเข้าไปยึดกองบังคับการยุทธวิธีแล้วก็ค่ายทหารเมียนมา 7 แห่งที่เมืองเมียวดีนะคะก่อนที่จะบุกยึดค่ายผาซองที่เป็นฐานที่มั่นใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพเมียนมาค่ายแห่งนี้เนี่ยอยู่ห่างจากสภามิตรภาพไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพียง2กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็เราเห็นผู้สื่อข่าวในสายการเมืองระหว่างประเทศนะคะไปเกาะติดสถานการณ์ที่นั่นจำนวนมากทีเดียวนะคะ The Washington Post ค่ะก็เลยเผยแพร่นะคะล่าสุดเป็นรายงานกึ่งบทวิเคราะห์นะคะที่ชื่อว่า Millions in Myanmar Face Economic Free Fall Due to War นะคะซึ่งอ้างอิงจากสรุปโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNDP ค่ะคือ UNDP เนี่ยเขามีการส่งคนเข้าไปสัมภาษณ์ชาวเมียนมากว่า 12,600 คนทีเดียวในช่วงระหว่างการรัฐประหารตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะคะว่าสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะกำลังส่งผลแล้วก็กลืนกินเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ทำให้เมียนมาเข้าสู่สภาวะวิกฤตอย่างฉับพลันนะคะความยากจนตอนนี้เริ่มแพร่กระจายเป็นวงกว้างเพราะว่าชาวเมียนมาเกือบครึ่งหนึ่งค่ะตอนนี้ขยับเข้าใกล้เส้นความยากจนแปลว่าแต่ละวันเขามีการใช้จ่ายด้วยเงินเพียงแค่76 เซนต์เท่านั้นนะคะก็คือ แต่ละวันเนี่ยเขามีเงินไม่ถึง 35 บาทด้วยซ้ำในการใช้จ่ายนะคะสำหรับคนที่อยู่ภายใต้เส้นความยากจนนี้นะคะซึ่งคิดเป็นประชากรเกือบครึ่งหนึ่งของคนเมียนมาทั้งหมดทีเดียวค่ะแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูตอนนี้นะคะปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมียนมามีหลายมิติทางเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูงทีเดียวค่าแรงก็ซบเซาแปลว่าค่าแรงต่ำนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าเงินจาร์ดนะคะที่เป็นเงินของเมียนมาเนี่ยก็อ่อนค่าทำให้ไม่สามารถใช้จ่ายได้เหมือนเดิมซึ่งก็สะท้อนภาพชัดเจนครั้งใหญ่นะคะหลังจากที่มีคนงานหลายแสนคนค่ะต้องตัดสินใจเดินทางออกนอกประเทศ และนอกจากนี้ยังมีคนหลายล้านคนทีเดียวนะคะพบว่าตัวเองเนี่ยกำลังตกอยู่ในสภาวะไร้ซึ่งอิสรภาพไม่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติเพราะว่าสถานที่ทำงานก็ถูกปิดบางแห่งถูกทำลายด้วยซ้ำท้ายที่สุดเนี่ยก็ถูกบังคับให้หนีออกจากประเทศเพื่อเลี่ยงจากเหตุการณ์ความรุนแรงค่ะโดยถ้าดูจาก GDP ของเมียนมานะคะในปีที่มีรัฐประหารก็คือปี 2021 เนี่ยในปีนั้นนะคะเศรษฐกิจของเมียนมาเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือเศรษฐกิจหดตัวไป 18% ในปีนั้นเลยนะคะคือเจอทั้งวิกฤตการเมืองแล้วก็การแพร่ระบาดของโควิดเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันก็เลยไม่สามารถทัดทานแล้วก็ประคองเศรษฐกิจไว้ได้แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะในปี 2023 ก่อนจะมีเหตุที่ชาว KNU หรือว่า PDF เนี่ยเขามาทวงคืนที่เมียวดีเนี่ยนะคะก็พบว่าผู้นำทหารค่ะออกมาเคลมนะคะบอกว่าเศรษฐกิจเมียนมาเนี่ยฟื้นตัวค่ะแล้วก็ประกาศนะคะว่า GDP ในปี 2023 ของเมียนมาขยายตัวได้ 4% ต่อปีแต่อย่างไรก็ตามตัวเลขนี้ดูเหมือนจะไม่ตรงกับที่ World Bank หรือว่าธนาคารโลกประกาศนะคะเพราะว่าธนาคารโลกหรือ World Bank เนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจเมียนมาน่าจะเติบโตแค่ใกล้ๆ 1% เท่านั้นเองนะคะดังนั้นตัวเลขที่รัฐบาลทหารประกาศว่าโตได้ 4% ก็คงต้องไปดูนะคะว่าคิดคำนวณจากส่วนไหนนอกเหนือจากนี้เองนะคะประชากรเมียนมาปัจจุบันเนี่ยมีราว 54 ล้านคนเนี่ยนะคะตอนนี้ดูเหมือนว่าก็อาจจะไม่สามารถใช้จุดแข็งที่มีอยู่เดิมได้จุดแข็งของเมียนมาคืออะไรก็คือเรื่องของแร่แล้วก็ทรัพยากรทางธรรมชาติจำนวนมากทีเดียวนะคะแล้วก็มีทั้งแร่โลหะอัญมณีซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูจะพบว่ามีประเทศที่เข้าไปลงทุนในเมียนมามากที่สุด 5 อันดับแรกก็คือประเทศในฝั่งเอเชียเนี่ยแหละค่ะทั้งสิงคโปร์อันดับ 1 จีนอันดับ 2 ฮ่องกงอันดับ 3 สหราชอาณาจักรอันดับ 4 แล้วก็ประเทศไทยนะคะลงทุนในเมียนมาเป็นอันดับ 5 โดยไทยเนี่ยนะคะมีมูลค่าการลงทุน 4,429 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วมีโครงการที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยประมาณสักกว่า 104 โครงการด้วยกันถามว่าแล้วไทยกับเมียนมาค้าขายอะไรกันนะคะหลักๆเลยสินค้าส่งออกสำคัญจากเมียนมามาไทยก็คือก๊าซธรรมชาติหรือว่า LNG กาแฟ ชา แล้วก็เครื่องเทศ รวมถึงสินแร่โลหะ เศษโลหะด้วยนะคะ ในขณะที่สินค้าที่ไทยส่งออกไปเมียนมาก็เป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันสำเร็จรูป เครื่องดื่ม รถยนต์ อุปกรณ์ แล้วก็ส่วนประกอบค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องตามกันก็คือเศรษฐกิจเมียนมานั้นจะส่งผลต่อการค้าชายแดนมากน้อยแค่ไหนจากความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่เมียวดีนะคะ เรื่องนี้ค่ะคุณเกรียงไกรเทียนุกุลนะคะ ซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะว่าสถานการณ์ดูเหมือนขยายวงกว้างมากขึ้นและกลุ่มชาติพันธุ์ก็เข้ามาสู้รบใกล้กับชายแดนไทยนะคะ ซึ่งนั่นก็จะส่งผลให้ระบบโลจิสติกเนี่ยมีปัญหา การค้าขายส่งสินค้าก็น่าจะติดขัดนะคะซึ่งเราก็ค้าขายแต่ละปีมูลค่าถึงแสนล้านบาททีเดียวนะคะคงต้องตามกันใกล้ชิดค่ะเพราะว่าตอนนี้ถามว่ามีบริษัทไทยได้รับผลกระทบหรือเปล่าก็มีบ้างมีบางบริษัทตัดสินใจถอนการลงทุนไปแล้วนะคะแต่ว่าหลายบริษัทก็ยังดำเนินการอยู่นะคะซึ่งเรื่องนี้สิ่งสำคัญเลยสำหรับเมียนมาที่มีผลต่อเศรษฐกิจไทยก็คือการค้าชายแดนกับอีกหนึ่งมิตินะคะมีโอกาสพูดคุยกับพี่ที่ทำในอุตสาหกรรมพลังงานนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแหล่งทรัพยากรสำคัญนะคะสำหรับภูมิภาคตะวันออกบ้านเราก็มาจากเมียนมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องตามกันอย่างใกล้ชิดสำหรับสถานการณ์ในเมียนมาค่ะพี่วิทย์ค่ะ
นะครับก็ท้าทายมากถ้าเป็นสัดส่วนนะครับพลังงานบ้านเราไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับประมาณสัก2ใน3ประมาณ 66% เนี่ยก็คือมาจากก๊าซธรรมชาติและก๊าซธรรมชาติที่ว่าถึงใน2ใน3ในนั้นก็คือมาจากเมียนมาเพราะเราได้รับสัมปทาน2อันก็คือยาดานากับเยตากุล
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีความสำคัญต่อเราและจากการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้านเราจึงไม่สามารถที่จะนำเข้าก๊าซธรรมชาติตามปกติได้เพราะเหมือนกับต้องมีเรื่องของการ sanction อยู่บ้างก็เลยจำเป็นที่เราจะต้องไปนำเข้าก๊าซ LNG หลายคนถามว่าเอา LNG เข้ามาทำไมเพราะเรามาไม่พอไงครับก็เลยต้องสั่ง LNG อันนั้นมาจากกาตาร์ต้นทุนพลังงานก็เลยสูงขึ้นโดยภาพรวมเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเกี่ยวพันกันไปหมดเลยนะครับข้อห่วงกังวลเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ประเทศไทยเองต้องรับนะครับเตรียมการในการที่จะรับการหลั่งไหลเข้ามาของชาวเมียนมาถ้าเกิดว่าความขัดแย้งนี้ยังคงยืดเยื้อต่อมาคำว่าหลั่งไหลเข้ามาไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นแรงงานนะครับคนชั้นกลางรวมถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐทั้งของท้องถิ่นแล้วก็ส่วนกลางด้วยดังนั้นก็น่าจับตามองนะครับว่านโยบายต่างประเทศบ้านเรา เราจะเอาอย่างไรเราจะเดินหน้าอย่างไรอีกส่วนหนึ่งได้ยินคำนี้บ่อยเลยนะครับ
ค่ะ
KNU นะครับ KNU นี่หลักๆเขาเรียกว่าเป็นกะเหรี่ยงคริสต์นะครับเพราะพวกกะเหรี่ยงเนี่ยตอนที่อังกฤษเข้าไปใหม่ๆเนี่ยถ่ายทอดศาสนาคริสต์ให้แล้วก็จะกลายเป็นกะเหรี่ยงที่เป็นชนใช้คำว่าเป็นชนกลุ่มน้อยที่กลายมาเป็นคนชนชั้นปกครองหลายคนก็จะเคยได้ยินเพลงของพี่แอดคาราบาวซอบาอูจีเป็นวีรบุรุษของชาวกะเหรี่ยงแต่ว่าถูกสังหารเป็นในยุคของเนวินจากนั้นก็มี KNU Karen National Unity อันนี้ก่อตั้งโดยนายพลโบเมีย กะเหรี่ยงมีกลุ่มหนึ่งอันนี้ไหนๆก็ติดตามเรื่องนี้ไปแล้ว
ค่ะ
กะเหรี่ยง DKBA นั้นเป็นกะเหรี่ยงพุทธเพราะกะเหรี่ยงมีทั้งกะเหรี่ยงพุทธกับกะเหรี่ยงคริสต์
อา อืม
เราจะได้พอทราบเวลาดูข่าวปั๊บเกี่ยวข้องกันยังไงและทำไมเขาถึงสำคัญเพราะเขาอยู่ติดชายแดนไทยไงครับ
อืม
ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ